ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังษีนะคะ วันนี้น้ำอ้อยพามาดูเรื่องของดอกกุหลาบของน้ำอ้อยที่ไม่มี ตัวบุ้งเลย ไม่มีตัวหนอนกัดกินเลย แล้วก็ใบก็ค่อนข้างเขียว แล้วก็ต้นเนี่ยใหญ่นะคะ ดอกก็ออกดีมากเลย เมื่อสังเกตดูแล้วนะคะ ถ้าใส่มิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อยด้วยเนี่ย และถ้าเรามีปุ๋ยดอกนิดหน่อย ใส่นิดหน่อย เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาจะให้ผลผลิตที่ดีมากเลย เนี่ยคืออันเนี้ยมันเป็นไอ้ดอกกุหลาบที่น้ำอ้อยภูมิใจเสนอมากเลย <laughs> เพราะว่า ปกติแล้วคือเขาว่าน้ำอ้อยมือร้อนอ่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกดอกก็ไม่ขึ้น อะไรอย่างงี้ ปลูกดอกก็ไม่มีดอก แต่ปรากฏว่าทำลายค่ะ ทำลายความเชื่อทั้งปวง นั่นหมายความว่า พืชหรือว่าดอกไม้อะไรทุกประเภทเลย ถ้าเราส่งอาหารให้เขาหรือทำดินให้ดีแล้ว ส่งธาตุอาหารให้เขาดีแล้ว แน่นอนค่ะ เขาให้ ผลผลิตได้แน่นอน นี่เห็นไหมคะ อันนี้อย่างเช่นดอกของน้องอ้อยเนี่ย คือสวยงามมากท่านผู้ชม คือตอนที่ ออกเยอะๆเนี่ยน้องอ้อยดีใจมากเลยที่เขาออก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ปลูกดอกไม่ขึ้นตลอดเสมอมา ก็เลยเป็นคนที่ชอบดอก แต่ก็จะบอกปากก็จะบอกว่าไม่ชอบดอก ไม่ชอบดอกไม้ <laughs> ความจริงแล้ว เช้ามาน้ำอ้อยเห็นดอกไม้อย่างนี้แล้วสดชื่นมาก ผู้ชมเห็นดอกไม้อ่ะมันสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีแรงแมลงหรือมีตัวหนอนมากัด น้ำอ้อยไม่เคยฉีดเลยนะคะ นี่จะเห็นได้ว่ากลีบใบเนี้ยเนี่ยได้กินแค่เนี้ยเขากินแค่เนี้ยแล้วเขาก็หายไปเลย ก็ไม่มีใบรองตัวอื่นก็ไม่มีเลย ไม่มีใบตัวอื่นเลยนะคะ ดูก้านก็เขียวหนามากใหญ่มาก อันนี้เป็นกุหลาบพวงนะคะ เป็นกุหลาบพวง ที่จริงแล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะตัดแต่ว่าลองส่งยาว เพราะว่า จะลองทำเป็นแบบซุ้ม หรือว่าทำเป็นแบบให้เขาคดไปคดมาอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้เพื่อที่จะให้มันออกเป็นดอกทุกจุดเลย ไม่ได้ออกว่าเป็นแค่กระถาง ไม่อยากให้มันอยู่ในกระถางอย่างเดียว อยากให้มันสวยงามแบบ ในแบบของเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย การที่เรายืนอยู่บนความเชื่อไม่ได้เลย นี่ถ้าเกิดสมมุติว่านี่บานไปแล้ว อันนี้เตรียมบานต่อ เพราะฉะนั้นคนที่เคยใช้ของว่าเขาจะเรียกว่าไล่รุ่น อันนั้นบานอันนี้ต่อ อันนั้นบานอันนี้ต่อ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปสร้างตาดอกใหม่ ในส่วนที่ น้ำอ้อยภูมิใจจะเสนอ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว น้ำอ้อยก็ชอบมากเลย เพราะว่ามี เด็กบอกว่าหอม <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้กลิ่น ยังถึงขั้นที่ยังไม่ได้กลิ่น แล้วก็หวังว่าการที่น้ำอ้อยทำดอกได้สวยงามขนาดเนี้ย ก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะว่ามันเป็นเช่นไร เดี๋ยวน้ำอ้อยพาดูดอกสวยแล้วใช่ไหมคะ น้ำอ้อยจะพาดูตูมแล้วนะ แต่ต้องเดินดีๆไม่งั้นน้ำอ้อยจะตกสระน้ำไป เดี๋ยว อันนี้คือ ตอนนี้ นี่นะคะ ตูมของน้ำอ้อย โอ๊ย เดี๋ยวกันนะคะหนาม เดี๋ยวดึงมาให้ดู ดี เพราะฉะนั้นน้ำอ้อยทำทลายความเชื่อทั้งปวงเลย บอกว่าเราปลูกดอกไม่ขึ้นไม่ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ซื้อมานะคะ อยากจะบอกว่าน้ำอ้อยปลูกในกระถาง โอ้เต็มพุ่มเลยค่ะ ที่ตอนที่น้ำอ้อยใส่ฮิวมัสเข้าไปเต็มสตรีม นี่เห็นไหมคะ เขาจะมีดอกหลัก แล้วก็ดอกที่จะต้องบานในรุ่นต่อไป 2 ดอกเลี้ยง แล้วตอนเนี้ยนี่บุตูม เพราะนั้นเนี่ยเขาจะบานค่อยๆบาน บานทีละดอก พอบานมาเต็มพร้อมกันแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะเนี่ยเขาจะส่งต่อละ ทีนี้ ดูสิคะ อันนี้ นี่อีก อันนี้ต้นเดียวกันนะคะ แต่แตกพุ่ม อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเขาบานแล้วน้อยจะพามาดู โอ้โห คือได้ตูมเยอะมากอะท่านผู้ชมสวย น่าดีใจมาก ว่าน้ำอ้อยทำความตูมได้ขนาดนี้ สวยไหมคะ แล้วก็ดูแข็งแรง ไม่มีแมลง เดี๋ยวว่าพาไปดูตรงนู้นอีกนะคะ ขอโทษที่ต้องเคลื่อนไหวเร็วนิดนึง อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ไม่มีแมลง ไม่มีเชื้อรา แล้วก็ว่าขออนุญาตแพลนกล้อง ดูสิคะ อันนี้คือกุหลาบสีเหลืองนวลของน้ำอ้อย ซึ่งสวยมาก สวยมากๆจริงๆ เพราะว่าไม่มีแมลงเลย ท่านผู้ชมดูสิ เกลี้ยงเลย ลำต้นที่เขียว เขียวสวยมากอะ แล้วก็ดูสตรองมาก นี่ขนาดเป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน มาดูข้างหน้ามันก่อน สีขาวๆพวกนี้ไม่ใช่เชื้อรานะคะ ขอบอก บางทีเห็นสีขาวปูนนะ แล้วมาทำปูนในที่น้ำอ้อย แล้วก็เลยเอาปูนมาทิ้ง นี่สีเหลือง แล้วดูใต้ใบค่ะ แวบสมบูรณ์มาก ไม่มีรา ไม่มีเชื้อราขาว หรือไม่มีหนอนอะไรทั้งนั้นเลย แข็งก้านนี่คือก้านแข็งแรงมาก ก้านเขียวใหญ่นะคะ ก้านแข็งนะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบมีอาชีพปลูกดอกกุหลาบนะคะ น้ำอ้อยอยากจะนำเสนอมากเลย คือเขาสมบูรณ์แบบมากอะ คือดีใจที่เห็นเขาเติบโตแบบนี้นะคะ สวยจริงๆท่านผู้ชมดูสิ วิจิตรการตา นี่เห็นไหมคะ เหมือนหัว <laughs> อยากจินตนาการก็เหมือนแบบที่เขาวาดกันนะคะ ซึ่งความงดงามของเขา อ่อนช้อยมากนะคะ นี่ แล้วก็เยอะมากด้วยค่ะท่านผู้ชมดิตูแบบพร้อมที่จะบานแล้วอ้วนมากเลยนะคะ อ้วนอ้วน เกือบหัวนิ้วโป้งเราอะ เกือบปลายข้อหัวนิ้วโป้งข้างบน จะเห็นได้ว่าดกมากเลย นี่คือดูแลด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะ แล้วก็ ใช้ฮิวมัสในการดูแล แล้วก็ใบเนี่ยสวยงามมาก ใบสมบูรณ์มาก แล้วก็แข็งแรงมากด้วยค่ะ วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปกับ ดอกกุหลาบอันสวยงามของน้ำอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็บอกมาจากไหนนะคะ น้ำอ้อยมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ 082-564-4999 นะคะ ทำเกี่ยวกับไม้ดอกด้วย ไม้ดอกเรา ไม่ออกดอกเราก็ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเข้าไปนะคะ ใส่ปุ๋ยดอกนิดหน่อย วันหลังเดี๋ยวเราว่าจะพามาใส่แล้วกันใน EP ที่จะเป็นไม้ดอกก็แล้วกันนะคะ นี่ขอทำไม้ดอก ไม้ดอก <laughs> มันก็ต้องขนมาแม่จนด่า ซื้ออะไรมานักหนา แล้วเราก็เลยบอกว่าเราก็ต้องทำไหม ปุ๋ยให้ท่านผู้ชมดู ว่าไม้ดอกนะคะ วันนี้ EP 1กับไม้ดอก แล้วก็ที่จริงก็หลาย EP แล้วแหละ น้อยทำไม้ดอกเยอะแยะแล้วแหละ ว่าจะทำกุหลาบนี่แหละ ชอบมากเลย ชอบกุหลาบมาก แล้วพยายามจะปลูกให้เยอะมากที่สุดเลย เริ่มศึกษาสายพันธุ์แล้ว เขาสวยงามมาก แล้วก็ตอนนี้มันเป็นปลายฝนต่อต้นหนาวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลย โดยที่ไม่มีน้ำฝนรบกวนนะคะ แล้วก็เราต้องไร้แมลงด้วย ไร้เชื้อรา แล้วไม่เคยพ่นเลยนะคะ ไม่เคยพ่นยาฆ่าแมลงนะคะ ขอบอก แต่ถ้าเกิดเราให้ทางรากด้วย แล้วพ่น ทางใบด้วย หรือให้ทางเนี่ย บางทีเราก็ให้บ้าง ให้ไม่ให้บ้างแหละ ใส่ฟอกกี้พ่นพ่นพ่น ออกมาสวยงามมาก ท่านผู้ชม คือถ้าเราดูแลได้2ด้านเนี่ย ในด้านทำดินให้ดี แล้วก็ให้ปุ๋ยทางราก แล้วเราก็มาให้ทางข้างบนเนี่ย โห สุดยอด ท่านผู้ชมค่ะ อยากจะบอกว่าไอ้ตัวที่มันแย่งซีนนี่คือยุง ตัวเท่าผึ้ง วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่ยุงจะหามน้ำอ้อยไป กราบลาไปด้วยดอกกุหลาบสวยๆ ของไม้ดอกนะคะ ตรามิสเตอร์ฮิวมัสของเรา ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมและอย่าลืมนะคะ ใครมาดูใหม่กด Subscribe ติดตามน้ำอ้อย แล้วก็กดถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ